สมัยนี้เราไม่ไม่ค่อยเน้น Exclusive Exclusive คือการแยกแยะว่าใครหรูใครดี ใครผู้ใหญ่ใครเด็ก ยุคนี้เราเป็นยุคของ Inclusive เนอะไหม Inclusive อย่างโซนรับแขกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโซน Entertainment ของพนักงานของเรานะครับโต๊ะพูล
ครับโอเคครับ
จ้ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดู Office CP LAND แค่ส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งแล้วกันนะแล้วจะแนะนำ ตัวนี้ก็คือเป็นโถงต้อนรับนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนื่องจากบริษัทเราเป็นบริษัทที่มีอายุมายาวนานเนาะการตกแต่งตอนแรกก็จะเป็นการตกแต่งที่เป็นแบบลักษณะของ old fashion หรือว่า conventional พอสมควร ก็ตอนแรกที่ได้เข้ามาทำงานที่นี่นะครับมารับตำแหน่งเองเนี่ยก็จะมา survey โซนนี้ไปก่อน ก็จะเป็นโซนที่เขาเตรียมไว้ให้สำหรับกลุ่มของบอร์ดบริษัท ผู้ถือหุ้นอะไรเงี้ยนะกรรมการบริษัท รวมถึงผู้บริหารระดับสูงอย่าง CEO ก็ตาม แต่เพียงแต่ว่าพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า look เนาะและสไตล์มันไม่ค่อยเป็นสไตล์เราเท่าไหร่อ่านั่นคือเหตุผลที่เลยตัดสินใจเดี๋ยวไปหาวิธีทำห้องทำงานของตัวเองขึ้นมาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจมีการเช่าเพิ่ม จริงๆ พื้นที่ในโซนนี้เดิมเนี่ยคือ CP LAND ไม่ได้มีโซนนี้จะมีแต่โซนนี้ไปที่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีพื้นที่อย่างเช่นชั้น สิบนะและชั้นอื่นๆที่อยู่ในตึกนี้ แต่ว่าพอมาถึงปุ๊บก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เดี๋ยวเราจะต้องรับทีมงานรุ่นใหม่ๆเข้ามาด้วย พอเรารับทีมงานรุ่นใหม่ๆเข้ามาก็อยากที่จะทำออฟฟิศเพื่อตอบสนองในไลฟ์สไตล์แบบนั้น ก็เลยตั้งใจจะทำออฟฟิศที่เป็นลักษณะของกึ่งกึ่ง co-working นะครับหรือว่า hot seat นะครับให้กับทีมงาน ก็เริ่มจากการที่เราใส่คอนเซปต์เข้าไปใหม่ว่าผมอยากได้ห้องทำงานของ CEO นะครับที่มีความกระชับกระทัดรัด และเป็นมิตรที่ใครๆก็รู้สึกว่าอยากจะเดินเข้ามาถามเข้ามาคุยเข้ามาพูดคุยทำงานร่วมกันได้ โดยไม่มีการแบ่งระดับเลเวลหรืออะไรให้มันดูแบบ welcome อะเนาะก็เลยตัดสินใจทำห้องประชุมขึ้นมาห้องนึงนะครับเป็นห้องประชุมเล็กๆ แล้วเอาโต๊ะตัวเองโยนเข้าไปแล้วก็ฉันจะนั่งตรงนี้เรียกใครมาประชุมก็คุยกันตรงนี้ใครอยากจะเดินมาถามอะไรก็เดินเข้ามาถามได้ไม่ได้ติดอะไร
ดูดูชิลขึ้นดู
นั่นก็คือ ใช่ดูดูตอบสนองกับการทำงานในธุรกิจยุคใหม่ๆ
relax ขึ้น
ที่เขาต้องการ flat organization ความหมายก็คือว่า CEO เองควรจะ direct ตรงไปที่ทุกหน่วยงาน เพื่อให้การตัดสินใจการทำงานและลงรายละเอียดเนี่ยมันเป็นไปได้ได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพในการรับรู้แบบข้อมูลข่าวสารจากแต่ละแผนกเนี่ยได้ไวขึ้น เราก็ต้องทำให้มัน humble ขึ้นนะครับในยุคสมัยนี้เราไม่ไม่ค่อยเน้น exclusive exclusive คือการแยกแยะว่าใครหรูใครดี ใครผู้ใหญ่ใครเด็ก ยุคนี้เราเป็นยุคของ inclusive เนอะไหม inclusive คือจริงๆแล้วทุกคนเราเท่าเทียมกันเออเราทำอะไรร่วมกัน เรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันทุกๆ คนต่างคนต่างมีบทบาทหน้าที่ที่อาจจะแตกต่างกันไปเฉยๆ ในบทบาทหน้าที่ของการทำงาน อย่างโซนรับแขกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโซน entertainment ของพนักงานของเรานะครับโต๊ะพูลแล้วก็ห้องประชุมนี้จะเป็นห้องประชุมที่สามารถเปิดได้ ทั้งสองทิศทาง เหตุผลไม่มีอะไรระหว่างที่เขาเล่นพูลกันตอนเย็นๆ พักกลางวันเขาก็จะมานั่งกินข้าว นั่งเมาส์กัน ก็คือว่าสามารถที่จะใช้ประโยชน์ที่ดัดแปลงจากห้องประชุมให้กลายเป็นห้องสังสรรค์ของพนักงานไปได้ โดยการใช้พื้นที่จำกัดนะเพราะเช่าออฟฟิศในเมืองก็ทุกตารางเมตรมันก็มีราคาหมดนะครับก็สังเกตได้ว่าถ้าดูจากโซนนี้ทั้งหมดก็คือการเอาห้องประชุมไปวางไว้ในโซนรอบๆข้าง แล้วเราก็ทำที่ทำงานของเราให้เป็นลักษณะของกึ่ง hot seat ก็คือจริงๆแล้วเราจะใช้ล็อกเกอร์ตัวนี้เป็นที่เก็บของ ตอนเช้ามาพอเก็บของเสร็จเรียบร้อยปุ๊บโต๊ะไหนสะดวกทำงานนั่งเป็นกลุ่มสายงานยังไงก็สามารถจะใช้ทุกคนจะใช้โน้ตบุ๊กเป็นหลัก ยกเว้นบางคนก็จะมีการทำงานกับคนรุ่นใหม่เอง มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการใส่ inspiration เนาะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าใช่
อ๋อ
ใช่ออฟฟิศเรามันจะมี
โค้ด มีโค้ดเยอะ
quote quote พวกนี้มัน quote ของผมหมดเลย quote การดำรงชีวิตของผมหมดเลย โดยเฉพาะตัวนี้มาดูเป็นตัวอย่างแต่ไปด้านนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น quote ที่ผมใช้ ในการดำรงชีวิตอยู่เป็นหลักเลยนะครับมันมาจากหนังเรื่องหนึ่งชื่อ Rocky Balboa เป็นหนังเก่าแล้ว ผมมาดูอีกทีก็ผมอายุมากแล้วด้วยนะ มันเป็นเรื่องของ ลูกชายที่ เป็นลูกนักมวย คุณพ่อเป็นนักมวย ประโยคก่อนหน้านี้มันพยายามจะบอกว่าจริง ๆ แล้วโลกนี้มันพยายามจะทดสอบเราด้วยการกดให้เราล้ม กดให้ล้ม กดให้ล้มอยู่เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าพ่อเขาบอกว่าโลกนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับ how hard you hit คือถ้าเป็นนักมวยอ่ะพูดง่ายๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณหมัดหนักแค่ไหน แต่มันเกี่ยวกับ how hard you can get hit แปลง่ายๆ ก็คือนักมวยที่เป็นแชมป์ไม่ใช่ตัวเองหมัดหนัก แต่รับหมัดหนักของฝั่งตรงข้ามได้ and keep moving forward คือตราบใดก็ตามที่ชาวบ้านเขาชกคุณแล้วคุณไม่ล้ม แล้วคุณยังสู้ต่อคุณไม่มีวันแพ้ ไอ้เนี่ยแหละ คือสิ่งที่ผมใช้มาตลอดทั้งชีวิต ตั้งแต่ตั้งแต่รู้จัก quote คำนี้มานะก็ร่วมเกือบ ยี่สิบ ปี แล้วก็ keep ต่อไปเรื่อยๆว่าทุกครั้งที่เวลาเราเจอปัญหาหนักๆ เราก็แค่บอกว่าโลกนี้มันแค่ทดสอบเรา ผมก็จะเอา quote คำนี้มาใส่ให้ แล้วก็เพื่อจะบ่งบอกพนักงานทุกๆ คนว่าวันนี้เรามีปรัชญาในการทำงาน แทนที่คนสมัยเก่าเขาจะใช้อะไรค่านิยมองค์กรท่องกันเป็นห้าสอเจ็ดสอนึกออกว่าครับโทนสีก็พยายามจะทำให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ไม่ต้องเรียบร้อยมากนะให้มันดูรกๆ ดู active ดู dynamic วันนี้อาจจะขอพาชมประมาณนี้นะครับ แต่ตรงนี้เราก็แทรกอยู่ตามที่ทำงานในในโซนใหม่ๆ ที่เราเริ่มปรับปรุงให้มีสปิริตของความเป็นบริษัทรุ่นใหม่มากขึ้น
โอเคครับสกายวันนี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ก็รู้สึกว่าได้อะไรเยอะมาอยากให้ดูในคลิปว่าแบบทุกคำที่เขาสอนมาคือมันคือเรื่องจริง
โอเคก็คลิปนี้จบแล้วนะครับ
เดี๋ยวเจอกันต่อคลิปต่อไปจะทำอะไรเรียบยังไม่บอก
คลิปต่อไปเราจะทำอะไรกันไม่รู้ มีอะไรเยอะมากมาย
เดี๋ยวเราจะพาพาไปหาตัวละครลับ แต่ว่าเป็นสัตว์เป็นสัตว์แต่ไม่ใช่คน
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูกัน อีพีหน้า
โอเค ได้ครับโอเคครับเราจบแล้วครับ อี พี นี้แล้วเจอกัน